อ้าว สาวซ่าไข่มุกน่ะลูกสาวข่อยเด้
ครับแม่
เจ้าอย่าไปแซวดูนะบ่ได้เด้
บ่ผมบ่ได้ไปแซวเพิ่นครับแม่ตั้งแต่พ่อเพิ่นที่แรกผมไปซื้อน้ำแล้วผมก็เลยไปถ่ายคลิปเล่าได้ ไปถ่ายคลิปเทื่อนึง
ก็ซื้อน้ำนั่นล่ะไปซื้อน้ำเจ้าอย่าไปเอาเบ้าทานั่นทานี่บ่ได้เด้ลูกสาวข่อยเด้น่ะ
ครับแม่ผมขอโทษ แต่ว่าคือ ผมก็ว่าไปสั้นละหยอกน้องไปสั้นละครับ แต่ว่าคือจริงๆเราคือผมบ่ได้มีหยังหรอกครับแม่
แม่นบ่เนาะ
แม่นครับผมบ่ได้มีหยังหรอกครับ
ข่อยก็เบิ่งคลิปอยู่เด้
อันนั้น <laughs> เดี๋ยว
พี่ไม่รู้ด้วยนะ
อ่า
หนู
อย่านะอย่านะ
แม่หนูขอโทษ
หนูมันจะใส่อีก
ผมขอโทษ บ่แม่นหยังดอกคือน้องเพิ่นเป็นคนอัธยาศัยดีเวลาไปซื้อของที่ไปก็ไปเพราะหน้าที่ได้แม่ไปว่าอธิบายให้แม่ฟังก่อนว่าคือมี FC เพิ่นเหมาแล้วเพิ่นเอามาฝากอยู่โดม แล้วน้องเพิ่นบ่มีคนเฝ้าร้านน้องบ่มีรถจังซี่น้องก็เลยโทรมาหาไอ้สร้างมาเอาซ่าไข่มุกแน่แล้วก็ผมก็เลยต้องออกไปเอาครับผม
เออก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าอย่าเกินอย่าเกิน
หนูบ่ได้เกินเลยแม่หนูบ่ได้เกินเลย
เป็นอย่างแม่
เกินบ่ได้เด้ลูกสาวข่อยเด้ถ้าให้
โอ้ซาไข่มุกโอ้ไปเพิ่นไปจีบเพิ่นอันซาไข่มุกบ่
เออ
สร้างอย่านอกใจปุกโลก
อ๋อสร้างบ่เคยมีก็บ่ลูกคือเพื่อน
เออเพื่อน
เพื่อน
บ่ให้เว้าหลายเพราะว่าถ้าไข่มุกลูกสาวข่อย
อ๋อมัน
สาวหล่ะ
แต่ว่าเพิ่นห่วงลูกสาว
แม่ห่วงลูกสาวแบบนี้เฮ็ดจังใดคันน้องเขามาคุยกับผมผมก็บ่คุยบ่จังซี่บ่แม่
คุยได้แต่ว่าบ่ให้เกิน เออบ่ให้เกินนั่น
บ่ให้เกินนั่น
เออ
คันมันเกินได้แม่เฮ็ดจังใดเคาะหัวเลยบ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
<laughs> แต่ว่าห่วงเด้อนี่ห่วง
เอาแม่ดูคลิปตลอดนะจ๊ะ
เออเออ
น้องหญิง
คือผมบ่รู้ครับผมไปตามหน้าที่ได้แม่ บ่รู้ครับผมบ่รู้อีหลี
เห็นน้องหน้าตาดีบ่ได้เด้
ก็คือที่ผ่านมามันเป็นคอนเทนต์ครับ สโลแกนในการถ่ายคลิปซื่อแม่
ตอนนี้ เขาแบบกำลังกองเชียร์กำลังเชียร์ช้างมากเลยแต่แม่เขาห่วงลูกสาวเขา
บ่เคยคิดเกินขอบเขตครับแม่ บ่กล้าคิดเกินขอบเขตแล้วก็บ่เลยขอบเขต
เอาไว้ให้มันเป็นบุญภาวาสนา ถ้าบุญวาสนาเขามีเขาก็สิได้มาหากัน แต่ว่า ให้เขาแน่โอกาสจักหน่อยเพื่อความดีใจ เวลาเห็นงานจะได้มีอกมีใจอย่าห่วงหลาย
บ่ได้หวงแต่ว่าบ่ให้เกินขอบเขต
ว่าให้เกิดของเขต
พี่ไม่รู้
นั่น ผมบ่ได้เกินขอบเขตได้แม่คือน้องเขามาเขาบอกน้ำอะไรกันทักทายเป็นปกติครับผมเวลาน้องถ่ายรูปน้ำอย่างกับปกติครับ แต่ว่าน้องเขาประมาณว่าชอบสร้าง story คนมักโพสต์คนมักอย่างครับผมประมาณนี้ แต่ผมก็เลยโพสต์ครับซอยโพสต์น้องเขาไปอย่างว่านี่เวลาเขาขาย
ซอยสนับสนุน
ซอยสนับสนุนครับผม
ดีแล้ว
ครับ บ่กล้าคิด
อย่าห่วงหลายเขาซอยสนับสนุนซื้อๆดอกแม่ก็ได้ อย่าห่วงผู้ผีเป็นหยัง
บ่ได้ว่าหวงหมายถึงว่าให้อยู่ในกรอบ
เออ อันนี้ห่วงว่าค่ะเขาบ่มาเอาห่วง
ธรรมดา
ธรรมดาจะได้บ่ห่วงลูกห่วงเต้า
แต่ว่าเป็นอย่างเดียวเดี๋ยวเวลาสิไปหาเพิ่นกับสิโทรหาแม่ก่อน
โอ้ยบ่ต้องปานนั้นก็ได้
อนุญาตก่อน ขออนุญาตก่อน
เดี๋ยวสิโทรหาแม่ว่าแม่มื้อนี้หนูไปหาลูกสาวแม่เด้อ
<laughs>
หยอกเด้อแม่หยอก นะครับ
พี่บอกแล้ว พี่บอกแล้ว ทุกอย่างอยู่ในสายตาแม่ พี่ไม่รู้นะ
ผมก็ไม่รู้เรื่องครับ แต่ว่าคือแบบ ด้วยภาระหน้าที่พี่ตุ้ยแล้วพี่ตุ้ยแหละก็แซวผมบ่อยอย่างเงี้ยแหละ
อ้าว
แล้วเรื่องแบบว่าคนก็เลยแบบยุเลยทีนี้
พี่ไม่รู้
เอาอีกแล้ว แม่พี่ตุ้ยได้เป็นคนอยู่นี่ พี่ตุ้ยได้นี่พี่ตุ้ยได้นี่ โอ้ยนอ เฮ็ดจังไหนดีล่ะบัดนี้คันสมมุติว่าคิดฮอดอยากไปกินน้ำซ่าให้หมูก็บ่ได้ไปที่สนาม
ได้บ่เป็นหยัง
อ๋อกินได้บ่เป็นหยัง
ไปได้แกไม่ได้ห่วงไม่ได้ว่าอะไรขนาดนั้น
ตกใจเนาะ
ธรรมดาเนาะในกรอบนอกลู่นอกทาง
โอ้ครับ แม่เชื่อใจหนูไหมหนูไม่เคยนอกลู่นอกทางเลยหนูอยู่แต่โดมแต่ละวัน หนูอยู่แต่โดมแต่ละวันขับรถให้บอส
หนู หนู
หนูสร้าง
คือกันเบิดเนาะ บ่บ้าก็บ่ แต่ละคน โอ้ ลูกเจ้าแต่ละคน
ให้โอกาสเขาแน่ค่ะเขาจะได้เบิกบานแน่ ซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเขาแน่ กะ
<laughs> ตุ้ยเด้อพี่ตุ้ย
พี่
คนเดียวเลย
พี่ไม่รู้
นั่น
แม่นั่งดูคลิปตลอดนะจ้าจะบอก ดึกเดือนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะจ้าจะบอกนะ
หนูกับบ่ได้นอกลู่นอกทางได้แม่
ระวังให้ดีทำอะไรแม่แม่ดูทุกคลิป
แม่รู้หมดแม่รู้แม่เห็น
แม่เห็นหมด
ไม่ใช่แม่มีตาทิพย์นะเพราะแม่มีคลิป
กระซับตาที่บัลละ เพราะว่าเฮานี่ อยากให้ FC อยากให้แม่แล้วก็ต้องเบิงเพราะว่าแม่เป็นแม่ก็ต้องเบิงสุดทิศผู้ใดไปใส่มาใส่
หนูบ่ได้
เต้าคือจังใด
หนูบ่ได้แก้ตัวเด้หนูบ่ได้แก้ตัวเด้อ ก็มันเป็นคอนเทนต์ แต่ใจก็น้อยๆ มันเป็นคอนเทนต์ซื่อๆแม่เป็นคอนเทนต์ของคลิปเวลาช่องใหญ่คนไทยหนูก็ต้องตามบทบาท แต่ว่าก็มีแน่อยู่ล่ะเรื่องนอกบทบาท อย่าเกลือดนะแม่เนาะอย่าเกลือดนะ
<laughs> มีอะไรจะพูดไหม
ผมบอกแล้วพี่ตุ้ยอย่าแซวมั่วแซวมั่ว
อะไร
พี่แซวผมมั่วเลย
พี่ไม่ได้แซวมั่ว
ผมบอกแล้วอย่าไปโอ้โหแซวพอเข้ามาในช่องผมก็พี่ก็แซวโอ้โหแล้วทีเนี้ยแล้วแม่แกก็ดูไลฟ์สดแม่แกก็ดูทุกช่องเลยเนี่ย
พี่ลืมแม่แกบอกว่าเฮ้ยตุ้ย
เป็นไงล่ะ
ช้างเป็นไง <laughs> แม่ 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 น้องเย
อย่า ไม่เกี่ยวบ่เกี่ยวกับผมเลยพี่น้อง บ่เกี่ยวเนี่ยบ่เกี่ยว เนี่ยบอกเนี่ยผมเลยย่านแม่เลยทีนี้
ไม่ ไม่หรอก
ผมเลยเกรงเลยวันนี้
ไม่
บอกกับเซลน้อง พี่อะไรพี่อะไร
เดี๋ยว
พี่อะไร
พี่ไม่เกี่ยวกับพี่เลย
นั่นเอาอีกแล้ว
พี่ยังโดนเลยแกบอก วันนั้นเองเข้าไปเล่นกับเขาเหรอ พี่ยังโดนเลย
บอกผมเข้าไปเล่นคือพาพี่เอกไม่เหมา
ไม่ แกบอกพี่แกพูดใส่พี่
เอาละ
แกเห็นไหม วันนั้นแม่ยังไม่นอน
โอ้ยเนาะผมก็เลยย่านเลยคือแบบพี่น้องครับมันเป็นแบบประมาณว่านะครับ พี่ตุ้ย โอ้ยคอยละเวอกินแล้วแบบนี้
ไม่เหวอหรอก <laughs> พี่เชียร์แก พี่น้องครับเดี๋ยวไปเจอ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปคุยกับช้างในไลฟ์สดต่อนะครับ แล้วแม่แกว่าไงพี่ไม่ได้ยินพี่มัวแต่หัวเราะ
แม่แกบอกว่าไม่เป็นไรอย่าให้เกินขอบเขต แต่หนูบ่ได้เกินขอบเขตจักเทื่อได้ครับผม
ใช่ใช่พี่รู้
นะครับ คือไปถ่ายคลิปเป็นแค่
ใช่ใช่เข้าใจ
เป็นแค่คอนเทนต์ครับผมเป็นแค่คอนเทนต์จริงๆไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรครับเป็นแค่คอนเทนต์ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็ <laughs> โอ้ย
<laughs> โอ้ยเจ็บท้อง
ถ้ามีโอกาสนะครับก็จีว่ากับน้องเขาดีๆนะครับ
ก็บอก แม่ไม่ได้ว่าอะไรนี่แกก็
เอาก็แม่บอกว่าห้ามเกินขอบผมก็ไม่เคยเกินขอบเขต
ไม่แกก็แค่บอกว่าเออกลัวแกห่วงลูกสาวแกตอนเนี้ย แม่แกห่วงมากเลยน้องหญิงอะ <laughs>
พี่อะไรพี่อะไร
ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่อะก็เมื่อกี้เห็นไหมนางยังมาหยอกแกเลยต่อหน้าแม่
เอาผมก็ย่านเนาะ
ไม่หรอกไม่มีหรอกแม่แกใจดีแกก็แบบคนแบบโบราณเนาะแกก็แบบ
นอนใจดีเออแม่ใจดี เอาผมก็ย่านเนาะแบบย่าน แบบย่านน้องเขาเสียหายมันเป็นยังเนาะ
เออธรรมดา
ครับเพราะว่าย่านน้องเขาเสียหายผมก็เลยแบบบ่กล้าอิหยังมากมายมันประมาณว่าคือนะครับน้องเป็นคนที่อัธยาศัยดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ friendly มาก
นะครับ แล้วก็น้อง friendly กับทุกคนมากไม่ว่าจะเป็นการคุยการขายน้ำชาไข่มุกนะครับผมผู้ใดไปร้านเพิ่นก็ take care ดีครับผมในการเว้าพี่กับหัวเราะเนี่ยแล้วก็แซวผมไม่หยุดไม่เลิกแล้วผมก็เลยแบบ เก่งอ่ะเก่งเลยอย่างเงี้ย
โอ้ พี่น้องครับผมขอโทษหลายๆผมหัวเราะทั้งคลิปเลย
โอ้ยเนี่ยเราว่างหันเนี่ยพี่กับมาสู้ผมเลยสู้น้องใส่ผม เนี่ย
ตอน
เนี่ย
กลัวแม่เลย แม่
ยังว่าหมดยังไม่ทันว่า ว่าท่านเลิกท่านเลี้ยวยุติเดี๋ยวนี้
ผมบ่มีหยังเลยครับแม่ผมบ่มีหยัง
บ่มีอย่าง
ครับ
บ่มีอย่างก็ยังหมดเป็นไก่หลายแม่แล้วห่วงลูกสาว
ผมบ่ได้หมดนั่นน่ะ
อ้าว จ้าง เอาอย่าหมุนเขา
อันไอ้สร้างเยี่ยมอนบอกว่าเยี่ยมอน บอกว่าเยี่ยมอน นี่ คือบอกว่าฟัง
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นผู้ยิ่งให้มันทำเนี่ยให้มันคลองแน่
เอา
ตีสินให้ลั่นอันนั้นตีนผมให้ลั่นเกียกตีนสินกับเปิดโลดก็สั่นเอา
คนรู้คน
ไม่เขาเป็นพี่น้องกัน
เป็นผู้หญิงนี่ทำเลียมให้มันคลอง
อ่า
ตีนผมให้ลั่นเกี้ยงตีนสินให้เราเพิ่ง
ให้ล้มเป้าเตะ
คุณแม่ได้กล่าวไว้ค่ะ คุณแม่ได้กล่าวไว้
แต่โลแก่นของ
เนี่ยผมสั้นเบิดอะตอนนี้คือผมเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยเนี่ย
ตีนผมให้ลั่นเกี้ยงตีนสินให้เราเพิ่ง
โอ้ยเจ็บท้อง เจ็บ เจ็บท้อง
อันนี้คือไลฟ์สดเหรอ อันนี้โยน
ช้าง
ไอแหบ
ปิดคลิปให้แม่หน่อย
ไอแหบ
ปิดคลิป
ไอแหบ
ปิดคลิปให้หน่อย
พี่แหละเป็นว่าพี่แหละตั้งแต่พี่เข้าช่องผมนั่น
น้องหญิง
แต่
น้องหญิงปิดคลิปให้หน่อย
ระแวงสุดเสียงคือผู้ชายแต่ก็เลยถามว่าเจอไอแหบ
ปิดคลิปบ่
น้องหญิงปิดคลิป
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งสติแป๊บนึง
ปิดคลิปให้แม่หน่อย
อย่างสร้างตื่นเต้นวันนั้นทีเดียวนี้
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใจอ่อนไวเตะ
นิดนึง
เซฟ ปิดคลิปให้หน่อย
นะครับขอบคุณนะครับผมมาสำหรับช่องคุณแม่สุภาพหรือช่องครัวลู่เพลินนะครับ
ช้างฉันสนับสนุนเธอนะ
จะปิดคลิป
<laughs> ช้าง
จะปิดคลิปอยู่
จะรู้อยู่ว่าจะปิดคลิปจะบอก FC ว่าฉันสนับสนุนเธอนะ
ก็จะปิดคลิปอยู
เขา
่
ปิด
<laughs> เอาพี่น้องเบาๆหลายขอบคุณพี่น้อง FC ของครัวลู่เพลินคุณแม่สุภาพนะครับ
เอาที่เอาที่ช้างเอาที่
แล้วขอบคุณนะครับผมสำหรับ การติดตามนะครับผมว่าจะติดตามคุณแม่สุภาพครัวลำเพลินนะครับ หรือว่าจะติดตามตระกูล ลำเพลิน Official นะครับผมนะครับกับสโลแกนนะครับว่าจะเป็นช่องคุณแม่ของตองอูลำเพลิน Official นะครับช่องของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน
แล้วของช้าง
Official นะครับหรือว่าช่องบรรดาตระกูลของลำเพลิน Official นะครับผม
ใช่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 
นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับในการ subscribe ทุกท่านด้วยนะครับผม นะครับเบื้องแล้วม้วนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมฮะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันไหมจ้า
พ่อ
ชูโพด
โพดพ่อ
แน่
ไปบ่เป็นเลยบ่เป็นเลยแม่บ่โพดพ่อบ่เป็นเลยบ่
เอามา เอาไม่แก้โตนะครับผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันไหมโพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึมพันนะเอามาโลดต่อเอามาโลดต่อ
โพด
ขอบคุณครับ